รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อาหารแต่ละจานมันก็มีพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถใส่ตัวตนของเราลงไปได้
ซึ่งมันก็คือรสมือที่แตกต่างกันไป รสใครก็รสมันเนาะ
จะว่าไปครัวก็เป็นเหมือนเวที
ผมว่าไหนๆจะโชว์ทั้งทีแล้วเนี่ยไปให้สุดเลยดีกว่าครับ
เข้าปีที่สิบหกแล้วครับ ต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยๆครัวของที่บ้านของพวกเราทุกคนนี่แหละครับอร่อยสุดแล้วครับและนี่ก็คือพลพรรคนักปรุง homecooked Chapter สิบหก สวัสดีทุกท่านครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen.
หลายคนอาจจะเคยคุ้นเคยกับเมนูไก่กังเปานะครับเป็นเมนูจีนสไตล์เสฉวนโดดเด่นด้วยถั่วลิสงนะครับแล้วก็มีรสจัดจ้านจากพริกนะครับวันนี้ในเทศกาลกินเจเราจะมาปรับให้อยู่ในรูปแบบเมนูเจครับกับเมนูเต้าหู้ทอดซอสกังเปาเจครับ พระเอกของเมนูนี้แน่นอนนะครับต้องคือเต้าหู้ครับและนี่ก็คือเต้าหู้โอไฮโอเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นต้นตำรับแท้ๆนะครับถั่วเหลืองที่เขาใช้ผลิตนะครับเป็นถั่วเหลืองคัดเกรดคุณภาพดีมาจากแคนาดาผลิตด้วยกระบวนการที่ทันสมัยนะครับเต้าหู้ของโอไฮโอนะครับเวลาที่เราเห็นเนี่ยครับอยู่ในตู้แช่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเขาจะมีสีเขียวสีฟ้านะครับตัวสีฟ้าเนี่ยจะเรียกว่าเต้าหู้คินุซึ่งตัวเขียวเนี่ยจะเรียกว่าโมเมนโมเมนเนี่ยจะเรียกว่ามี texture มีความ firm ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนั่นเองครับวันนี้เราจะใช้เป็นตัวโมเมนนะครับซึ่งก่อนใช้เนี่ยพลจะแกะออกจากแพ็กเกจวางบนตะแกรงนะครับแล้วก็ซับเขาให้แห้งลงเดี๋ยวเราจะหั่นเต้าหู้แต่ละชิ้นนะครับเรื่องของการหั่นนะครับแล้วแต่วิธีการ styling ของเราเลยเราอยากหั่นเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับวันนี้พลจะเสิร์ฟเป็นชิ้นใหญ่หน่อยแต่เพื่อให้รับประทานง่ายเดี๋ยวเราจะบั้งเขาเล็กน้อยครับเอาละครับแป้งนะครับแป้งทอดกรอบเราจะใช้เป็นแป้งแห้งนะครับแล้วเราก็แค่ชุบบางๆเท่านั้นไม่ต้องหนาเลยนะครับชุบเสร็จแล้วเนี่ยปัดแป้งส่วนเกินออกด้วยให้เขาเคลือบแค่บางๆพอแล้วครับ การทอดนะครับไม่มีอะไรมากก็คือเวลาที่เราราดซอสลงไปใช่ไหมครับมันจะทำให้เกาะติดได้ดีถ้าหลายๆคนไม่ชอบเทคนิคการทอดนะครับจะย่างก็ได้นะครับทาน้ำมันเล็กน้อยนะครับบางๆแล้วก็ย่างในกระทะเอาล่ะเราไม่ต้องสีเข้มมากนะครับอันนี้พอละคนก็จะสะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นมาพักครับผมไหนๆเราต้องทอดเต้าหู้แล้วนะครับน้ำมันของเราพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้พลจะเอาถั่วแขกนะครับลงไปทอดด้วยเพื่อนๆนะครับสามารถใช้เป็นถั่วฝักยาวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับน้ำมันร้อนๆนะครับเราใส่ถั่วลงไปครับชาในน้ำมันเล็กน้อยจะช่วยทำให้ผักของเราสีสวยแล้วก็มีรสหวานนะครับเวลาที่ไปผัดก็ไม่ต้องผัดนานตักขึ้นจากน้ำมันได้เลยครับในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำซอสกังเปากันนะครับอันนี้จะเป็นซอสเห็ดหอมนะครับอารมณ์ของเขาก็จะเหมือนซอสหอยนางรมที่เป็นเจประมาณนั้นนะครับซีอิ๊วขาวจิ๊กโฉวน้ำตาลทรายน้ำส้มสายชูข้าวน้ำสะอาดนะครับประมาณสักสามช้อนโต๊ะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะมีแป้งข้าวโพดที่จะช่วยทำให้ซอสข้นขึ้นนะครับเราใส่น้ำเตรียมไว้ได้เลยครับสักช้อนโต๊ะได้ครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นซอสตัวซอสกังเปาของเรานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตั้งกระทะให้ร้อนนะครับน้ำมันนะครับไม่ต้องเยอะครับผมพอเขาเริ่มอุ่นๆนะครับเราใส่พริกแห้งลงไปได้ครับตามด้วยเห็ดหอมแห้งที่เราแช่น้ำจนนุ่มแล้วนะครับบีบน้ำออกแล้วก็หั่นเป็นเต๋าๆนะครับการที่เราผัดพริกแล้วก็ตัวเห็ดก่อนเนี่ยนะครับกลิ่นหอมของเขาจะลงไปในน้ำมันทำให้ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยครับมีรสชาติมีกลิ่นหอมที่มากขึ้นครับผักเนี่ยเราใส่ได้ตามใจชอบเลยครับหลากหลายเข้าไว้นะครับคนมีแครอทกับพริกหวานนะครับ ลองดูนะครับส่วนประกอบที่เราผัดไว้เนี่ยครับแครอทแล้วก็พริกหวานเวลาที่เขาโดนความร้อนนะครับเขาก็จะมีน้ำออกมานะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับน้ำมันเอยแล้วก็น้ำที่ออกมาจากผักเนี่ยจะทำให้ผักมีลักษณะที่เงาขึ้นส่วนพริกแห้งของเราสีตอนนี้ก็เข้มขึ้นเล็กน้อยนะครับวันนี้พลใช้กรรไกรนะครับตัดพริกแห้งเป็นแว่นๆแล้วก็เคาะเม็ดออกจะมีเม็ดเหลือแค่เล็กน้อยนะครับไม่เผ็ดน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับถั่วแขกที่เราทอดไว้นะครับแป้งข้าวโพดที่เราพักไว้นะครับเพื่อนๆต้องอย่าลืมคนนะฮะอันนี้แป้งข้าวโพดถือว่าเยอะนะครับเรายกออกมาจากความร้อนนิดนึงเพราะถ้าเกิดเราหยอดลงไปเลยเดี๋ยวเราจะคนไม่ทันนะครับคนนิดนึงพอเขาข้นขึ้นแล้วเราวางลงไปเลยโอเคครับซอสของเราจะข้นเล็กน้อยนะครับเอาละครับยกออกจากความร้อนน้ำมันงาเล็กน้อยนะครับถั่วลิสงครับขาดไม่ได้ครับเมนูจานนี้นะครับกังเปาเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็อยู่ที่ถั่วลิสงแล้วก็พริกนะครับอาหารสไตล์เสฉวนที่ฮิตฮิตที่คนทั่วไปจะรู้จักกันก็คือไก่กังเปานะครับลองลงมาก็กุ้งนะครับส่วนอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูจานพิเศษจริงๆที่เราดัดแปลงขึ้นมาเพื่อเทศกาล กินเจนะครับเต้าหู้อ่อนสไตล์ญี่ปุ่นสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายรูปแบบนะครับที่สำคัญเต้าหู้เนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีทีเดียวครับโดยเฉพาะโอไฮโอนะครับโอไฮโอนะครับเป็นแบรนด์เต้าหู้ญี่ปุ่นสูตรต้นตำรับแบบกล่องเจ้าแรกในประเทศไทยครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปทั้งกรุงเทพปริมณฑลครับลองหาซื้อมาแล้วก็นำมาปรุงเมนูเต้าหู้ทอดซอสกังเปาเจรับรองว่าเทศกาลกินเจนี้อร่อยไม่มีเบื่อแน่นอนครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาทำน้ำพริกมะขามไว้ทานในช่วงเทศกาลกินเจกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดยเต้าหู้โอไฮโอเต้าหู้ญี่ปุ่นสูตรต้นตำรับรสชาติเต้าหู้ญี่ปุ่นแท้ๆน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ หนังสืออิตาดากิมัสธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
ช่วงกินเจแบบนี้นะครับหลายๆท่านบ่นว่าหิวบ่อยถ้ามีน้ำพริกติดตู้เย็นไว้ก็คงจะดีเพราะว่าเราสามารถหยิบมาทานคู่กับผักสดหรือว่าผักลวกได้ตลอดเวลาผมก็เลยปิ๊งไอเดียน้ำพริกมะขามผัดขึ้นมาใครที่ชอบทานน้ำพริกตามมาทางนี้เลยครับโอเคก็มาเริ่มที่ตัวโปรตีนเกษตรก่อนเลยนะครับผมเลือกใช้เป็นลักษณะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับจะใช้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมก็ได้เหมือนกันเราจะนำไปแช่น้ำก่อนนะครับผมใช้โปรตีนเกษตรแบบนี้ครับทดแทนเนื้อสัตว์นั่นเองนะครับตรงนี้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้โปรตีนเกษตรของเราก็นิ่มดีแล้วนะครับผมก็จะเอามาสะเด็ดน้ำนะครับเราสามารถคั้นน้ำออกได้นะครับอย่างที่วันนี้ผมทำเนี่ยผมใช้โปรตีนเกษตรแบบแห้งนะครับแปดสิบกรัมพอแช่น้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้น้ำหนักประมาณสองร้อยกรัมก็เดี๋ยวผมจะนำมาผัดนะครับผมใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับไอเดียตอนแรกของเมนูนี้ครับก็คือจะทำเป็นน้ำพริกมะขามผัดนะครับก็จะใช้หมูสับในเวอร์ชันธรรมดานะครับวันนี้เราทำเป็นเวอร์ชันเจก็เลยใช้เป็นโปรตีนเกษตรแทนตรงนี้ถ้าใครไม่บีบน้ำออกดีๆนะครับเวลาผัดเนี่ยก็จะมีโอกาสกระเด็นได้นะครับก็ระวังดีๆโอเคตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนดีแล้วนะครับผมก็จะเอาโปรตีนเกษตรของเราลงไปผัด อ่ะโอเคครับตอนนี้เราผัดได้สักพักหนึ่งนะครับโปรตีนเกษตรของเราเริ่มร้อนดีแล้วผมก็จะเริ่มปรุงรสชาติเลยเราจะทำเป็นน้ำพริกมะขามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมะขามเปียกเข้มข้นครับผมเลือกใช้น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์นะครับเพราะว่ามีมาตรฐานนะครับเปิดขวดมาทุกครั้งเนี่ยจะได้รสชาติแบบเดิมตลอดไม่ต้องกังวลเรื่องการเก็บรักษาไม่ต้องกังวลเรื่องอัตราส่วนเวลาที่เราจะมาทำน้ำมะขามมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับสามารถเอาไปทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นผัดไทยนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มขนมหวานก็ทำได้ผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นะครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องกระบวนการคัดแยกบรรจุแล้วก็ผลิตที่ได้มาตรฐาน ทุกๆขวดนะครับก็จะมีวันผลิตวันหมดอายุคอยบอกอยู่ทำให้เรามั่นใจได้เลยนะครับว่าเราจะได้ใช้ของที่ใหม่สดเสมอเราได้รสเปรี้ยวรสหวานไปแล้วนะครับผมจะปรุงรสชาติต่อนะครับด้วยซอสเห็ดหอมต่อไปตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ต่อมาเราก็จะมาปรุงรสเผ็ดด้วยพริกขี้หนูสวนป่นละเอียดของไร่ทิพย์เช่นเดียวกันครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ทำการชิมรสชาตินะครับปรับให้เป็นแบบรสชาติที่เราต้องการนี่ผมจะให้มันเป็นลักษณะแบบข้นๆเหนียวๆจากตัวน้ำมะขามของเรานะครับ เท่านี้เราก็ได้น้ำพริกง่ายๆไว้ทานในช่วงเทศกาลกินเจกันแล้วนะครับเสิร์ฟกับผักสดหรือว่าผักลวกก็ได้เหมือนกันนอกจากอิ่มท้องแล้วยังอิ่มอกอิ่มใจอีกด้วยครับ
พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค ผลิตภัณฑ์ตราเครสโป
เมนูนี้ขอยกให้เป็นเมนูโปรดประจำเทศกาลกินเจปีนี้ของผมเลยนะครับเราจะใช้รสอูมามิจากเห็ดสามชนิดมาทำให้เกิดรสชาติอร่อยลงตัวไปชมกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมเห็ดกันก่อนนะครับก็ผมใช้เห็ดสามแบบด้วยกันนะครับวันนี้มีเห็ดหอมแล้วก็เห็ดแชมปิญองนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นไว้ก่อน เราก็จะมาเริ่มผัดขิงกันนะครับเราใส่น้ำมันพืชลงไปน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็เอาขิงสับใส่ลงไปพอขิงเริ่มมีกลิ่นหอมๆนะครับเราก็จะใส่เห็ดที่เมื่อกี้เราสับไว้นะครับเห็ดหอมสดแล้วก็เห็ดแชมปิญองนะครับตอนนี้ใช้ไฟแรงๆเราจะผัดไล่ความชื้นเห็ดก่อนนะครับ ตอนนี้เห็ดผัดของเราเริ่มสีเข้มดีแล้วนะครับเอาข้าวที่ซาวแล้วสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ลงไปผัดด้วยกัน ตอนนี้บริเวณขอบๆของเม็ดข้าวแล้วนะครับเริ่มใสขึ้นเล็กน้อยผมก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยนะครับ เราใส่น้ำสะอาดลงไปแบบนี้เพื่อเคลียร์ข้าวที่ติดตรงกระทะนะครับแล้วผมก็จะย้ายส่วนผสมของเราไปใส่ในหม้อหุงข้าวกันแล้วผมก็จะเติมน้ำสะอาดที่เหลือลงไปนะครับปรุงรสชาตินะครับด้วยเกลือเล็กน้อยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซอสเห็ดหอมแล้วก็พริกไทยขาวป่นครับแล้วผมก็จะเอาเห็ดพอร์เทเบโลของเรานะครับใส่ลงไปทั้งดอกแบบนี้เลยวันนี้ผมจะทำสองเสิร์ฟนะครับก็จะใช้เห็ดดอกใหญ่ๆสองดอกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปหุงกันครับตอนนี้ข้าวของเราใกล้สุกดีแล้วนะครับเราก็จะมาทำน้ำจิ้มเตรียมกันเลยใช้เป็นเต้าเจี้ยวนะครับเราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายก็โขลกหรือว่าบดแบบนี้ก็ได้นะครับใครที่ทำเยอะๆก็ใช้เครื่องปั่นเลยสะดวกดีนะครับมาผมก็จะใส่พริกแล้วก็ขิงนะครับเล็กน้อย แล้วก็จะเอาเห็ดออกมานะครับวางพักไว้ก่อนกลิ่นขิงกับกลิ่นเห็ดนี่แบบหอมมากๆเลยนะครับพอเปิดหม้อมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่เราทำเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าขั้นตอนไม่ยากเท่าไหร่ทานอร่อยได้ทั้งครอบครัวลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป หนังสือแคนดี้แมน
ใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ
พาสต้าแอคเนซี่
หอมมากทีเดียวครับเทศกาลกินเจปีนี้พลมีเมนูเส้นที่ทำจากพาสต้ามาฝากพาสต้าโกซิหมี่เห็ดเจครับ เส้นพาสต้าก็ทำโกซิหมี่ได้นะครับวันนี้พลใช้เป็นเส้นคาเปลินี่เบอร์หนึ่งของแอคเนซี่ครับเวลาในการต้มนะครับถ้าแบบ al dente เนี่ยสองนาทีแบบ normal สี่นาทีวันนี้เราทำโกซิหมี่ต้มแบบ normal ครับในการต้มเส้นเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเราต้องใส่เกลือ สี่นาทีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเอาเส้นขึ้นมาก่อนครับวันนี้เครื่องของเราจะมีเห็ดหูหนูด้วยนะครับซึ่งพลชอบเอาไปลวกก่อนเพื่อให้กลิ่นของเขาเนี่ยลดลงนะครับรวมถึงหน่อไม้เวลาที่เราซื้อมาแล้วมันจะอยู่ในน้ำเกลือนะครับลวกผ่านน้ำก่อนเล็กน้อยด้วยก็ดีครับและในส่วนของตัวเส้นนะครับโกยซีหมี่ปกติเขาจะทอดใช่ไหมครับแต่ของเราเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเราจะทานเป็นเส้นแบบนุ่มๆอีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะแบ่งเป็นสองส่วนและนำไปทอดครับน้ำมันในการทอดเส้นนะครับร้อนนิดหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบครับใช้หม้อที่สูงนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าฟองน้ำมันจะเยอะ ตัวเส้นพาสต้าของเรานะครับพอฟองน้ำมันลดลงนะครับเส้นเขากรอบแล้วครับใช้ได้แล้วครับผมสะเด็ดน้ำมันนะครับใส่ลงในจานเตรียมไว้เลยครับ กรอบและสีสวยแล้วนะครับโกยซี่หมี่ของเราวันนี้นะครับสอง texture ครับและเช่นเดียวกันนะครับไหนๆเรามีน้ำมันที่เราใช้ทอดเส้นแล้วนะครับพลจะทอดฟองเต้าหู้นะครับเอาไว้ใช้ในการแต่งหน้าครับ เอาละครับฟองเต้าหู้ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปเตรียมผสมนะครับในส่วนของน้ำซอสโกยซีหมี่กันเลยครับในตัวน้ำซอสของเรานะครับพลมีน้ำสะอาดซอสเห็ดหอมครับซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายผสมให้เข้ากันนะครับเตรียมไว้เลยครับอีกส่วนหนึ่งเราจะมีแป้งข้าวโพดนะครับพลจะผสมน้ำเตรียมไว้ครับน้ำมันพืชสองช้อนชาน้ำมันงาหนึ่งช้อนชาครับเห็ดหอมที่เราแช่น้ำจนนุ่มดีแล้วนะครับเราใส่ต้นหอมไม่ได้นะครับอันนี้เป็นก้านของขึ้นช่ายนะครับเราจะผัดเห็ดหอมก่อนกับน้ำมันเนี่ยนะครับเพราะว่ากลิ่นหอมของเห็ดหอมแห้งเขาจะลงไปอยู่ในน้ำมันนะครับ ผัดให้ขึ้นสีเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วตัวน้ำซอสที่เราผสมไว้นะครับใส่ลงไปครับพอส่วนประกอบเดือดนะครับเราใส่เห็ดลงไปนะครับเรามีเห็ดหอมแล้วเราใส่เห็ดชิเมจินะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแปลงเห็ดอะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับเราใส่แครอทครับผมแล้วพลก็จะตามด้วยส่วนประกอบของหน่อไม้นะครับแล้วก็เห็ดหูหนูที่เราลวกไว้นะครับเดี๋ยวพอเขาเดือดนะครับเราเคี่ยวผักทุกอย่างนะครับให้สุกนุ่มอีกประมาณสามนาทีครับปกติเราก็จะคุ้นเคยกับโกยซีหมี่ที่เป็นไก่พอเรามาเปลี่ยนเป็นผักต่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้แตกต่างนะครับความอร่อยไม่ได้ลดลงเลยแต่สิ่งหนึ่งที่พลรู้สึกว่าเราขาดไม่ได้นะครับก็คือส่วนประกอบของหน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยครับมันจะมีรสชาติอะไรบางอย่างมันมีกลิ่นเฉพาะตัวที่อยู่ในโกยซีหมี่นะครับพอเราไม่ใส่แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรที่ขาดไปนะครับน้ำแป้งครับใส่ลงไปแบบใส่ไปคนไปนะครับอันนี้พลทำข้นนิดหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับข้นๆนะฮะแนะนำนะครับว่าหลังจากที่เราตักเสิร์ฟแล้วเนี่ยครับรับประทานทันทีครับเพราะว่าไม่งั้นหมี่กรอบก็จะไม่กรอบนะครับ ตกแต่งด้วยฟองเต้าหู้ทอดนะครับ กินเจปีนี้ได้บุญอร่อยและก็มีความสุขอย่างแน่นอนลองทำกันดูนะครับพาสต้าโกยซีหมี่เห็ดเจครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ